ແລ້ວວະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ລົງກຸ້ງ.
ຖ່າຍຄລິບລົງຢູທູບໃຫ້
ແມ່ນແລ້ວ ເຮົາກໍຖ່າຍລົງເລີຍນີ້ນະ. ໄປ ໄປ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ສ່ວນຜູ້ຢູ່ເທິງກິນເບຍຖ້າ. ເອົາ ເຮົາຊິເອົາຄູ່ໄປເລີຍເນາະ ເອົາຄູ່ໄປເລີຍເນາະ. ເອົາ ກໍຖ່າຍເລີຍດິ. ອຸ້ຍ ນ້ອຍໄປບໍ່ໄດ້ເວີຍທາງນັ້ນນະ. ຖ້າເບິ່ງຕອນຕໍ່ໄປ ມັນມີຊາກຸ້ງ ໄອ້ນ້ອຍ ເລິກບໍ່ວະ ໄອ້ວຽງ? ຢ່າຟ້າວ ເລິກບໍ່ ບ່ອນນີ້ນະ? ນີ້ນະ ນີ້ນະ ບໍ່ເລິກ ບໍ່ເລິກ.
ໂອ້ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍກຸ້ງນີ້
ຫຼາຍຫວາ? ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ ດຽວກຳລັງຂ້າມໄປຫາ. ໂອ້ຍ ທາງໄປກໍໄດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ອັນມາຊອດ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເດ້. ແອງ ມາ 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 ມາເດີ ມາເດີ ກິນກ້ອຍກຸ້ງນຳກັນ.
ກຸ້ງນ້ອຍເອີຍ.
ມື້ພັກຜ່ອນ
ຄືລອດອອກໝົດເລີຍກຸ້ງນີ້.
ມືສັງຫານໄດ້ສອງຄົນນີ້.
ປານ້ອຍກຳລັງແຜ່ປານິນນ້ອຍກໍໄດ້.
ມີປານິນນ້ອຍພ້ອມຫວາ?
ມີ ມີ ມີ.
ປານິນໄອ້ສາວລາວບໍ່ໄດ້ມາປ່ອຍເລີຍເນາະ. ລາວເອົາປານິນຢູ່ໜອງໃຫ້ມັນເກີດນະເນາະ.
ເອົາລົງໄປລົງເລິກ ວ່າຈະໄດ້ນີ້.
ໜອງນີ້ແລ້ວກະໜອງນີ້ແຫຼະ ໄອ້ນ້ອຍຫຼາຍກວ່າໝູ່ນະ. ໄປ ໄປ ໄປ.
ກຸ້ງຢູ່ເລິກນະ ກຸ້ງເນາະ.
ແມ່ນ ໄອ້ນ້ອຍຕ້ອງເອົາລົງຈຳໆ ເອົາໃຫ້ມັນຈຳດິນ.
ເກັບປານິນອອກ.
ກຸ້ງມັນຢູ່
ຈະປະມານນີ້.
ຢູ່ບົນແຮງນະ ກຸ້ງທຳມະດາ.
ບໍ່ ຢູ່ຕື້ນໆນີ້ແຫຼະ ນີ້ນະ ແຄມຝັ່ງນີ້ແຫຼະ.
ໄປທາງໃດບາດນີ້?
ຢຽບຝັ່ງນີ້ເບິ່ງ.
ເອົາປານິນນີ້ເອົາອອກບໍ່? ລົງໄປ ມາຫີນກໍຫຼາຍໆ.
ເບິ່ງນະ ນີ້
ກ້ອຍ ກ້ອຍກຸ້ງ
ມັນຢູ່ຕື້ນເດ້ທຳມະດາ.
ກຸ້ງເຕັ້ນ.
ເພາະມັນມີກຸ້ງໄກ່ເຕົ່າ ກົບນຳ.
<laughs> ມີມຸກ ມີມຸກ. ໄປ ໄປ ໄປ.
ໄປພຸ້ນ.
ພໍ່ຄົວ ເປັນທັງພໍ່ຄົວ ເປັນທັງມືສັງຫານ.
ມື້ນີ້ເພື່ອງານຂອງນ້ອງນຸ່ງໄດ້ມື້ນີ້.
ງານຂອງນ້ອງນຸ່ງ ນ້ອງນຸ່ງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ.
ນ້ອງນຸ່ງພັກຜ່ອນມື້ນີ້.
ປ້າ ຂະໜາດບໍ່ລົງນະຫັ້ນ ໄອ້ນ້ອຍ ຂະໜາດບໍ່ລົງ.
ມັນໄດ້ລົງແລ້ວ.
ປານນັ້ນວ່າເຮົາຊິຢູ່ເທິງເດີ ເພິ່ນວ່າ.
ຈະເປັນໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້
ບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້.
ເຮົາວ່າຢູ່ແຄມນີ້ມີໄອ້ນ້ອຍ.
ບໍ່
ໂອ້ ມ່ວນເດ້ເທິງນະ ມ່ວນ.
เอา อยู่นี่ เฮาสิมา
ถ้าเวียงสูงนี่ได้เลย
เฮาสิเป็นผู้เก็บอยู่เทิง แต่ว่าหิน ขึ้นมา ขึ้นมา
ตัดอันนี้เด้อ โค้งวิดอันนี้
เป็นจังได๋เนาะ
ปลาตำตึกๆ อยู่ ปลา ขนาดปลาได้นี่ ปลานี่
ปลานิลเฮาอันนั้นหวา ปลานิลเฮามีตัวใหญ่อยู่บ่
ยัง
โค้งไปเลยวะ
อันปลาซิวนี่ก็เอาไว้เวียง
ปลาซิวขนาดนี้เก็บออก
เอาใส่เดียวกันเลยเนาะ โอ้
ลอยน้ำบ่เป็น
ไอ้น้อยลอยน้ำบ่เป็น ไป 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 เฮาสิอยู่เทิงท่า
ขึ้นมาได้นี่ บ่น้ำนี่หวา
โอ้ บรรยากาศ มื้อนี้บรรยากาศดีๆ
โคตรดีเลย
โคตรดีเลย
เยี่ยมนี่นะ ปลาเต้นเลย เอาปลา
ว้า ขึ้นบ่นี่มันมีน้ำเลยเจ้า ลุ้น มี โอ้ <laughs> ไอ้น้อย อู้ ไหม <laughs> บ่แม่นกุ้งเด้ อู้ ไหม
ไหม โอ้ ปลา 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 ไก่
ฮะ
ปลาก็ได้ ปลาก็ได้
ปลาก็ได้บ่
ได้ ได้ ได้
เขาก็บ่เห็นวะ
เอ๊ะ อยู่นี่เด้
อันนี้มาใส่มันสิบ่น้อยโพดบ่ มันนี่มันเต้นออก
เอาสิจับให้
เอาบ่ ใส่นี่หน่อยหน่อย
เด้ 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 ปลาแม่ไข่ก็ล่ะ เอาวะ
เอาวะ สิบ่เต้นออกบ่เนาะ เต้นออก ปลาปาก ปลาปาก ปลาตะเพียนวะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเนาะ หนึ่งตัวผ่านไป เก็บหมากหินเลยเหรอ ใจต่างใจท่าได้นี่ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้
กุ้งสุกอยู่กินเลย
มันน้ำหลายโพดติ
น้ำหลาย น้ำหลาย จะได้กินแต่ปลาเลยนะ อันนี้กินอยู่หลายอยู่ เลี้ยงกุ้งหลายอยู่ กินก็ได้นี่
เด้ก็มีอยู่เด้
มี มี
กุ้งนะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ซ่อนแคมนี้ขึ้นฝั่งหั่น ปลาก็เอาเนาะ
เอา เอา
เอาปลามาใส่ก็ ปลามาให้ใส่เฮาก่อน เป็นผู้ชมที่ดี <laughs> เอ้า ไอ้เวียง
เจ้าสิปิ้งปลาซิวอะ
ปลาซิวก็หลาย คันน้ำแห้งขนาดเนาะ
กุ้งน้อยหรือว่าเฮาเมาวะ
หึ
กุ้งน้อยหรือว่าเฮาเมาวะ
<laughs> กุ้งมันน้อย ตัวบ่ใหญ่ตะกี้ตัวใหญ่ได้
โอ้โหพากินสี่ตัวโหลได้กุ้งหนองนี่ตะกี้ มาไกลมาใส่
อู้เพื่อสิได้ อือเข้าใจมาหินเอาแล้ว
ตะกี้สี่ตัวโหลได้กุ้ง
สี่ตัวโล
อ่า
เดี๋ยวนี้คือต้องแม่นเฮาเมาแหละ
โลตัสซี่บ่
เออโลตัวสี่
กุ้งน้ำปลา บุรีมันเอามากรอบมาใส่ก้อยเลย
ไอเวียงซื้อมากล้องมาพร้อมป่ะ
บ่ไปเอาที่ต้น
เอา
มีเหรอ
มีบ่กระไร
เมื่อกี้จุ
มากรอบสุกคือเก่าแล้ว
บอยเวียงมามาเฮาสิใจ เมื่อกี้จุเฮาว่าอัน
มันเอา
เจ้าไปซื้อ อันเอามากอก บอบ่วาน
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้
คะแนนสดตลาดไปรถสี่ตัวโล กุ้งนี่
เซฟว่าซี่ตัวโลกุ้ง
ตลาดเรียนเบิ่งดู
ไปไปเอาไปทางไหนนี่
นี่เหรอ บ่ถูกกันเหรอ
ยัง
เอาไปทางไหน
ยัง ไป
โอ้ อ้อมหนอนี่ เขาคิดว่าจะสิกลับไปทางนั้น ไปไป
อู้คักเลยเบิ่งหมอตัว
บรรยากาศบ้านนา
เดี๋ยวอันนี้ก็มันน้ำด้วย
วิวงาม มาพักผ่อนหย่อนใจเนาะไอ้น้อย
โคตรใจ เสร็จแล้วอยู่ทำกับธรรมชาติและบ้านนอกบ้านนาของละ
อยู่กับธรรมชาติ
ช่วงเศรษฐกิจมันยาก
นี่
นำธรรมชาตินี่แหละ
ปกติมีอัน สามหนองได้แต่เขาบ่ได้ย่างไปพุ่น มามาสิมาขึ้นนี่บ่ขึ้นทางลงนี่บ่
คือว่า ป่าโดด
ปกติหนองนี้ได้ป่าหลาย
เอาละ ชีวิตพอเพียง
ชีวิตพอเพียง
มุดแม่มุดแม่มุดทำ
<laughs> หมดเลยหมดเลย
ป่าตามนี่ ป่าตามต้นว่ามันคน
เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปนี่ก็ใจนิดเดียวนี่นะเพราะว่าเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอีกหน่อยหนึ่ง ใจขี้เหงื่อมัน ขึ้นมา
ในป่าบ่นี่ตัวในป่า ได้ ในป่า
อู้มันสิบเต้นออกบ่
นี่ตามอยู่ นี่อยู่ป่า พวกทำอยู่ไหนล่ะ
ต่ำซื่อๆตัวน้อยตัวน้อย
เดี๋ยวได้สองตัว
ปลาเค็งเอา
เอา
เอาบ่
ปลาเข็งเอา
ปลาเค็งนี่มันสิเต้นออก
บ่เต้นปลาเข็ง
โอ้ยกุ้งหนนะมันอันนั้น มันคาด
บ่มันบ่ออกดอกพอคอยจะป่ะ เออ ได้อยู่
จะได้อัน
อีกหอบนึงได้จุอีกอย่าง
จะได้เขาจะมาอีกดิ
แล้วใส่มา
เอาไป
อืม
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນເຂີຍທາງນັ້ນ ເຮົາກໍເອົາເຂີຍທາງນັ້ນເປັນພີ່ຕົວະ ເຮົາກໍໄດ້
ເອີ ເຮົາກໍວ່າເຮົາກໍຈະມີເດ້ ເຂົາເອົາເຮົາ ເຮັດຈັ່ງໃດໄດ້
ເອົາ
ເກີດມາ
ຄົນທີ່ຖືກເລືອກ
ເກີດມາຂີ້ຮ້າຍກັນແນວນີ້ໄດ໋
ຄົນທີ່ຖືກເລືອກ.
ອັນນີ້ກໍປອບໃຈນ້ອງຈັກໜ້ອຍໄດ໋. ມາ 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 ໄອ້ວຽງ
ຫຼາຍ ຕານີ້ຫຼາຍນີ້ ໂຕນີ້.
ແມ່ນແລ້ວ ມາ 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 ເຮົາຊິອັນນັ້ນ
ໂອ້ໂຫ ມັນຢູ່
ເຮົາຊິໃຈເອົາ. ໂອ້ ເລິກຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ໄອ້ນ້ອຍ ໄອ້ນ້ອຍຕ້ອງເອົານີ້ຈ້ຳໆ ເອົາຕີນມັນຈ້ຳໆ.
ນັ້ນຫຼາຍຈຸດນີ້ ພໍບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ກ້າບໍ່? ຈັ່ງໃດ ພໍບໍ່? ຕື່ມບໍ່?
ໂອ້ ຄັນວ່າຈຸຈັກມາບໍ່ພໍ.
ໄປໃຈຂີ້ເຫຍື້ອໄດ້ນີ້.
ເອີ ອີກບາດໜຶ່ງໄປ.
ເອີ ອີກບາດໜຶ່ງນະພໍເນາະ. ມາທັນກໍມາທັນເນາະ ມາບໍ່ທັນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ກິນ <laughs> ແທ້ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ເນັ້ນທີ່ການກິນເນາະ ເນັ້ນທີ່ຄວາມຮັກ. ນີ້ຕົວນ້ອງສາວຜູ້ໃດ ບໍ່ມີແຟນຈັກເທື່ອ.
ຫັ້ນລະບໍ່ ອັນ ເຂົາເຈົ້າບອກເຮົາວ່າຊິ
ໄປກາງເລີຍເນາະ.
ໂຄວິດຈະຂ້ຽວເອົາຊະ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. ເອົາໄປຂຶ້ນທາງໃດນີ້?
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ໄປ ເຮົາຊິອ້ອມໜອງນີ້ຄືເກົ່າເດີ.
ແລ້ວຄ່ອຍໄດ້ລອຍ ຄ່ອຍລອຍ ຄ່ອຍເມື່ອຍໄດ້ນີ້.
<laughs> ມັນຈະເປັນແບບນັ້ນຢູ່ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ອ້າຍພີ່ລົງໜອງໃຫ້ເດີ. ໃຊ້ຊີວິດແບບພໍພຽງ ມີທຸກຢ່າງ.
ຈະໄດ້ດຳນ້ຳ.
ມາ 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 <laughs> ໄດ້ດຳແທ້.
ໄດ້ດຳແທ້ເນາະ.
ອ້າ ບັນຍາກາດເດ້ ໜອງທີ ອັນນີ້ໜອງທີໜຶ່ງ ອັນນີ້ໜອງທີສອງ ພຸ້ນໜອງທີສາມ. ຜັກບົ້ງກໍຫຼາຍໆ ແຕ່ໂອ້ຍ ໄດ້ລົງ. ມາ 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 ຂຶ້ນທາງນີ້ຫຼືຂຶ້ນທາງນັ້ນ?
ທາງນັ້ນລະ. ໂອ້ຍ ນັ້ນແຫຼະວະ ນີ້
ມາ ມາ ມາ.
ຕ່ຳຢູ່ເດ້ລະ.
ຕ່ຳຢູ່ ມັນອອກ.
ຂ້ອຍວ່າກຸ້ງຢູ່ໜອງນັ້ນຫຼາຍ ໜອງນັ້ນ ໜອງຜັກບົ້ງຫະ ມັນຢູ່ນຳຜັກ.
ປົກກະຕິໜອງນີ້ເດ້.
ບໍ່ ມັນກໍປ່ຽນໃໝ່ເນາະ.
ລອງບໍ່?
ເອີ
ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ເອີ.
ນັ້ນ
ມັນຢູ່ນຳຜັກຫຼາຍ ກຸ້ງນະ ຢູ່ບ່ອນທີ່ມີຜັກມີຫຍ້າຮະ.
ອ້າວ ອ້າວ.
ເອົາໄປດຽວກັບໂຖເລີຍ.
ຂຶ້ນທາງໃດນີ້?
ຂຶ້ນນີ້ລະ.
ປ້ານ ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່? ສັ່ນບໍ່ສັ່ນນີ້?
ເອີ
ອູ້ ອອກໄປແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ອາບນ້ຳແລ້ວເນາະ.
ອຸ້ຍ ໄອ້ນ້ອຍ ທາງນັ້ນ ທາງນັ້ນ ສັ່ນ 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 ຫຼາຍໆ.
ໂອ້ ປາຊິວກໍມີເດ້.
ແມ່ນ ຍັງວະ ປາຊິວເຮົາກໍໃສ່ເບິດເລີຍ.
ຫຍັງ ໃສ່ໝົດເລີຍປາຊິວ. ໂອ້ ປານິນກໍມີນີ້.
ໂອ້
ຈະໄດ້ເອົາວະ?
ປານິນກໍເອົາບໍ່?
ປີ້ງ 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 ກິນແຄກິນປາ.
ກິນແຄກິນປາ.
ເອົາ
ເອີ
ໂອ້ຍ.
ໃສ່ກັນເລີຍ ໃສ່ກັນເລີຍ ແລ້ວເຮົາຊິໄປໃຈເອົາ. ອ້າວ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້ແມ່ນງ່າຍ
ໆ. ງ່າຍຢູ່ ກິນ
ເອີ ກິນ <laughs> ກິນຫັ້ນງ່າຍ ແຕ່ເພື່ອຊິໄດ້ອັນເອົາໄປເຮັດກິນນະນະ. ພຸ້ນ ຢູ່ຖຽງພຸ້ນມ່ວນໆ.
ມີຢູ່ນີ້.
ອຸ້ຍ ວັນພັກ ມື້ພັກຜ່ອນ ກິນປາກິນກຸ້ງ. ເອົາ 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 ເຮົາວ່າຕານີ້ມີກຸ້ງຫຼາຍບໍ່ແມ່ນຫວາ? ຄວ່ຳຊະ ຄືຕອນນັ້ນອັນອີ່ຫຍັງເກາະ ໄອ້ປັນຫັ້ນນະ ໄອ້ປັນກັບໄອ້ວຽງເອົາຫວາ?
ນ້ອຍ
ເອີ ໄອ້ນ້ອຍລີ.
ພໍບໍ່?
ໄປ ຂຶ້ນໜອງນັ້ນເບິ່ງ
ຂຶ້ນໜອງນັ້ນເບິ່ງເນາະ.
ໂອ້ ຊຸດນີ້ໂຫດຮ້າຍ ຂີ້ຕົມ.
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ລະ
ຂຶ້ນໄດ້ລະ ຂຶ້ນ
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້.
ເອົາລົງໜອງນີ້ເບິ່ງ. ເອົາລົງໃຫ້ເລີຍຫວາ? ປ້າ ຜັກບົ້ງງາມແທ້ຫວາ? ແມ່ນແຫຼະ ຍັງວ່າມານາຊື້ແຕ່ເກືອແປ້ງນົວມາຫວາ?
ໄດ້ໄປຜັດກັນໄດ້
ງາມເດ້ຫັ້ນນະ ອ້າຍນ້ອຍ ບໍ່ມີໃຜເກັບເດ້. ລົງໄປເຈົ້າ. ໜອງທີສາມເຮົາບໍ່ມີກຸ້ງຫວາ? ໂອ້ ໜອງນີ້ເລິກກ່ອນໝູ່. ໜອງໂຕນັ້ນແມ່ນບໍ່ເລິກປານໃດ ໜອງໂຕນັ້ນທຳມະດາ ແຕ່ກະພຽງຄໍ. <laughs> ຂຶ້ນທາງໃດ?
<laughs>
ໄອ້ເວຍ ປາເຂັງອອກ ປາເຂັງອອກແລ້ວ ໂອ້ ອອກໄປແລ້ວ. ເອົາ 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 ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງໜອງນີ້ ຖ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍຂຶ້ນເນາະ.
ໂອ້ ໂອ້ ມີກຸ້ງໃຫຍ່ ກຸ້ງໃຫຍ່ນີ້ ມີກຸ້ງໃຫຍ່.
ມີໝາກຫອຍ ເອີ ດອກນີ້ມີໝາກຫອຍຫຼາຍນະ.
ກຸ້ງໃຫຍ່ມີ.
ປ້າ ຂີ້ເຫຍື້ອ.
ທ່ຽວໄດ້ບໍ່ນ້ອຍ?
ບໍ່ໄດ້ ເອົາອອກໄປ ປ່ອຍຊະກ່ອນ. ມີກຸ້ງໃຫຍ່ ມີ
ກຸ້ງໃຫຍ່ ໄອ້ສາເອົາເຟືອງລົງເດ້ໂຕນີ້. ໄປພໍບໍ່?
ພໍ
ຂຶ້ນເນາະ. ອ້າວ ລອຍເລີຍເຈົ້າ.
ເອົາຂຶ້ນໄປດູ.
ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປກ່ອນໄດ໋.
ເຮົາຈະເອົາຜັກບົ້ງກ່ອນ.
ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປກ່ອນໄດ໋. ບັນຍາກາດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາແຕ່ລະອາທິດ. <laughs> มาฮอดคลิปนี้ สาวกุกไก่ก็ขออำลาพาจากไปก่อน เดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปอันก้อยกุ้งเลยกันเนาะ